ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชัชยา วัฒนนนทนาถนะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะ วันนี้จะเอาเคล็ดลับดีๆนะคะ เลิศๆมาฝากสาวๆ Charisny กันค่ะ ไม่ว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มีในเรื่องของกันแดดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ ปัจจุบันเนี่ยครีมกันแดดนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยโดสสูงสุดเนี่ยถ้าได้รับมาตรฐานอย.นะคะ ยังไงก็ไม่เกิน ห้าสิบ บวกบวกนะคะ เพราะว่ามากกว่านี้มันจะเกินในเรื่องของโดสที่อย.กำหนดนะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของครีมกันแดดทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะปกป้องเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเคล็ดลับที่เลิศมากกว่านั้นก็ก็คืออทุกๆ ครั้งที่เราทาครีมกันแดดนะคะ การทาครั้งเดียวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยป้องกันได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าวิธีการบล็อกนะคะ ในเรื่องของแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ทั้งวันเนี่ย คือการทาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเราทาครีมกันแดดหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ จะได้แค่ชั้นชั้นผิวเดียว ทีนี้เนี่ยทาทับไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยมีหน้าหน้าขาวสว่างใสนะคะ แล้วก็ปกป้องจากแสง ยู วี ได้เนี่ยยังไงก็คุ้มค่ะ ในส่วนของครีมกันแดด Charisny นะคะ ฝากไว้ก็คือ จะเป็นเนื้อ base นะคะ แล้วก็จะมี เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ ตัวนี้มันเขียนว่า ห้าสิบ บวกบวก แต่ว่าคุณสมบัติจริงๆมัน หกสิบ นะคะ ก็สามารถปกป้องได้อย่างดีเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเนื้อ base นะคะ เดี๋ยวกี้จะให้ดู อ่า จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครีมกันแดดของ Charisny นะคะ จะดีอย่างหนึ่งก็คือ ทุกๆ ครั้งที่เราทาเนี่ย มันจะซึมไปกับผิวเลย นี่ค่ะ โอเค ได้เคล็ดลับในการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องกันแล้วนะคะ สาวๆ อย่าลืมนะคะ double ในการทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อปกป้องแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะ